เนาะ
ดีใจนะ แล้วสมโชคยังค่อยว่ามา มาก็ดีใจ กลับคืนไปบอกใหม่ เอาน้ำ เอาพระมาให้มันเป็นสิริมงคลให้มันได้
แกแปลให้กันใช่ไหมน่ะ เก็บหอบใช่ไหมน่ะแก แบกเข้าห้องเลย เดี๋ยวจะได้ผูกแขนหลานเขย
ย้าย
เออ ย้าย หลานไปให้หอให้
เลี้ยง ย้ายคนเลี้ยง
หลานไปให้
ให้เจริญในหน้าที่การงานเด้อ ลูกเต้าคนใดก็ได้ เอา
มา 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 มา
เลี้ยงกันไป ย่างกันไป
เบิ่งแยงกันไป ให้มันเลี้ยงมึงนี่แม่ใหญ่กว่าที่เนี่ย
ผูกแขน ผูกแขนเอา แต่ลูกหลานเขยเขาแล้ว
ผูกก็ได้ก็ได้ ให้มันได้ให้พรมัน
เออ ผูกก็ได้ ผูกได้ ผูกอย่างนั้น
ได้ก็ได้
อวยพรให้มัน ให้มันอยู่ดีมีแฮง
ผูกแขนให้หลาน
ยกมือขึ้น
จับมือนะหนู
ยกมือขึ้นต้น
กระจุกมือทางนั้นนะหนู
เออ เออ แต่ทำงั้น
อ้าว
ดอกไม้ดอกมีบ่มีแล้วติเนี่ย
นี่ดอกไม้อะ
เดี๋ยว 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 จับ
ติ
ไอ้ลูก จับให้ตา ผูกแขนแล้วจับให้ตา
ถ่ายวิดีโอนะ
นุ่มนิ่มจะเอาไหม
นุ่มนิ่มนั่งเฝ้าลูก
พ่อผูกแขนกับพ่อ ยายกด ยายกด
ผูกให้หลาน
ผูกให้หลานบ่แน่
นั่นดอกผูกให้หลาน แต่ดอกนั้นนี่เราหดไม่แพ้แล้ว ขัดหลายนุ่มนิ่มอะ ว่าเลยไม่ได้ขัดนะ โอ้ย เอวก็ได้ มา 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 หวานเลย
ครับ